อยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับพี่น้องวันนี้มาเช้าแน่ก็ได้เห็นของขายหลายนะครับเป็นครัวป่าแต่เช้าๆนะครับ นี่ ปลาสดๆเลยก็เป็นปลาแดดเดียว ชูเวฟชูเวฟ มีผลไม้รากไม้บกหงโอ้เขาต้องซื้อบกหงบกหงบ้านเฮาหมด นี่มะกอกนะครับมะกอกมะกรอก กล้วยกับ10 บาท20 บาทเอามีหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย จ้าสวัสดีครับขอชมก่อนจ้า จ้า <laughs> มีของหลาย หมาตัวละ100 บาทนะครับโอ้ มาหักนะฮะ หมาน้อยหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อยอันนี้ไอ เอ้า มะนาวพันยักษ์เหรอนำเข้าจากญี่ปุ่น โอ้คุณนำเข้าไกล อันนี้ยากันยุงหัวเสือนะครับ จากสปปลาวเออมีขายมีขาย อ่ะ ไปต่อไปต่อ ชมตลาดชมตลาดทางนี้มีปลา มีบกทัวมีปลา นี่นะตอนเช้าก็อาจจะมีไทยบ้านเอาของมาขายข้างนอกนะครับ ตอนเช้า เนี่ยเอาไปซื้อเจ้าประจำคุณแม่ คุณแม่สวัสดีครับ โอ้บ่ค่อยได้ออกมาเช้า <laughs> เอาต้นหอม20 บาทจ้า หอมผักชี20 บาท
เอาหอมบ้านหรือหอมอุดรลูก หอมอุดรมันจะสวยอันนี้หอมบ้าน
อ๋อหอมบ้านหอมเอาหอมอุดรเหรอครับแม่ กระหล่ำหัวหนึ่ง บักแตงโลเท่าไหร่ครับ บักแตง20 บาท เอา
เรียกไหม
นี่นะครับ เลือกบักแตงก่อน ช่วยช่วยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเลือกแตงก่อน
แม่ใส่ถุงให้
อ๋อ จ้า
ถุงมา
นี่
แกงบ้าน
งามเดี๋ยวบักแตงบ้านงามดี
แกงบ้าน
จ้ะ
แกงทำนี่แซ่บเด้อเอาจากโลลูกสองเหรอ
เอาจัก2 โลนะครับ
จ้าเดี๋ยวแม่ใส่ถุงยังไง
นี่ใครอยู่ยามนี้ผักบ่แพง
จ้า
แนวผักแนวอย่างบ่แพง เอาเป็น50 บาทนะแม่ จ้านะครับ ทางเข้าตลาดชอเจริญนะครับพี่น้องนี่มาดูมะละกอจ้าบอกฮุงบ้านเฮาเบิดนะครับโลละ10 บาทนะครับตรงนี้จะเป็นขายส่งนะครับพี่น้องมันจะขายบ่แพงเนาะโลละ10 บาทนี่ แล้วก็จะเป็นถุงละ20นะครับเฮามักมาซื้ออันนี้แหละถือดี บางเทื่อก็กินบ่ทันเนาะมันเน่าก่อนแต่ว่าก็ถูกดีนะครับ อันนี้ถุงละ30 บาทเนี่ยได้ตั้งหลาย อันนั้นถุงใหญ่ก็50นะครับนี่นะครับ แต่ว่าเขาเอาถุงละ20 บาทนี่แหละ20 บาท โอ้ยได้ตั้งหลายนี่20ไปซื้อเขาก็ หน่วยละ เขาขายไอ้ ไปซื้อเขาก็เป็นโลละ20 กว่าบาทละ สองหน่วยก็แพง เอาถุงนี้แหละ ขึ้นรถเลย
อันข้างย่างไหนอันตู้เบิ่มมัน
นี่
เลี้ยงแบบอย่าง
ขนได้ทุกอย่างพี่น้องเอา <laughs> ว้าย ไหลไหลไหล
คนตัวแล้วก็ไป
ไหลไหลไหล นี่นะครับ แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นบ่อยู่เขาซื้อประจำ <laughs> แม่ค้าเพิ่นบ่อยู่
จ้าเนี่ยค่ะบ่อยู่
เอาฝาก20 บาท
จ้ะ เอามาไหนนะลูกมันจะเก็บ
จ้าขอบคุณครับ ไปก่อนไปก่อน คิวเยอะคิวเยอะ นี่ โอ้ได้ถุงหมกใหญ่20 บาท แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อลูกชิ้นร้านเจ๊พรจ้าเพราะว่าเราจะไปขายลูกชิ้นกันนะครับที่ พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตบึงกาฬนะครับเพราะว่ามื้อนี้ นี่มีน้องๆนักศึกษามาจัดกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็เลยหาแนวไปขาย เพราะเมื่อกี้ได้บักแตงแล้วแตงกวากับกะหล่ำแล้วแล้วก็ ไปหาลูกชิ้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปขายของ โอ้มันได้ของหลายอย่าง เต็มเลย ครับ เอาเลี้ยวทางไหนดี นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อ่ะ ร้านเจ๊พรก็จะมาทางฝั่งนี้นะครับร้านเจ๊พร ร้านเจ๊พร โอ้ตอนเช้าจะคึกคักแน่ ไม่ค่อยได้ออกมาเช้านะครับช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้มา นี่นะครับอ่ะ ได้มาที่ร้านเจ๊พรนะครับ เออมาตอนเช้าเนี่ยก็คือคักแน่เนาะเพราะว่า เราบ่ได้มาเช้าโดน อ๋อต้องได้ซื้อพริก ซื้อพริกซื้อพริกไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ถึงร้านเจ๊พรแล้วนะครับ มาแอบส่องแอบส่องเจ๊พรแล้วนะคะไปเจอเจ๊พรไม่ค่อยได้เจอกัน <laughs> มีแต่สวนทางกันผลิตภัณฑ์ใหม่เรามีอะไรเยอะเลยเจ๊พร เห็นจ้อหมูจ้อปู
โจ๊กก็ทำมาแป๊บนึง
อ๋ออันนี้เปล่ะครับอันนี้จะเป็นจ้อหมู จ้อหมูซองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตรง30 บาท
ป้า30 บาทพี่น้อง30 บาทจ้อหมูนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อไปชิมอันนี้จะไปทอดขายด้วยนะครับเออ
โจ๊กปูเป็นถาดละ50
อ๋อทอดจ้อปูจะเป็นถาดละ50จ้า แต่ว่าอ๋อได้อยู่ได้อยู่ อืม โอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่ดีเลยดีเลยนะครับ จ้อหมูถุงละ30นะครับพี่น้องผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่นขยันเฮ็ดเนาะเนี่ย ก็ได้เจอกันแป๊บๆมีแนวใหม่มาขายอีกแล้วนะครับ แล้วอันนี้ก็จะนี่หมูยอแซ่บๆเหมือนเดิม30 บาทนะครับพี่น้องถ้าซื้อ40 ร้อย
แดงบอก
จะเงี้ยว อ่าเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะเหมาไปขายให้น้องๆวันนี้ หลายอย่างหลายอย่างอยู่
50 บาท
แล้วก็ลูกชิ้นปลา นี่จะเป็นถุงเท่าไหร่ครับพี่
เมื่อยปะ
35อันไหนแซ่บเนี่ย ครึ่งอันนี้ครึ่งโลเหรอครับ
หมูเด้งไม่ใส่สี
อ๋อ หมูเด้งไม่ใส่สีนะครับนี่นี่นี่ที่ถุงเต็มๆเนาะเมื่อวานน้ำเพจกับข่าวเขากับมันเหลือเนี่ยอ๋อนี่มีแพ็กเกจใหม่นะครับแพ็กเกจใหม่มาแล้วหมูเด้งนะครับไม่ใส่สีด้วยนะครับ เด็ดมากเด็ดมาก เออ ดีเลยดีเลยมีถุงหมูเด้งแล้ว เพราะเราจะทำลูกชิ้นนึ่งนะครับวันนี้ทำลูกชิ้นนึ่งขายอันนี้อย่างละครึ่งโล อ่ะ จะใช้สิทธิ์30 บาทเลยใช้สิทธิ์ครึ่งราคาได้นะครับใช้สิทธิ์ จ่ายครึ่งหนึ่งเออ
ป่า อันนี้หมูอ่ะ
ครับอ๋อ
หมู
เดี๋ยวอ๋ออันนี้เป็นปลาหมึกเหรอครับ
ป่า
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละผมเอาหาลูกชิ้นปลา
หมู35
อ๋อโอเคเลยโอ้ดีเลยเลิศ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 นี่ลูกชิ้นปลาอร่อยด้วยไม่แพงด้วย
35
จ้า เดี๋ยวขอเลือกของก่อนนะครับ ของคนหลายของคนหลาย น้ำจิ้มก็มีอยู่นี่เลย ไฮโซ เด็ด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 แล้วเราเอาไปปรุงเพิ่ม ดีเลยดีเลย นะ นี่แล้วก็จะเป็นเต้าหู้นะครับ นี่เต้าหู้ แบบแข็งแบบนิ่ม นะครับ
จ้า
หมูเด้งนี่
ไม่ขัดไฟแบบนี้มันนึ่งกินได้เลย
แบบนิ่มนึ่งกินได้เลย อุปกรณ์พร้อม อุปกรณ์ไม้เสียบลูกชิ้นก็มีนี่ เอามาร้านนี้ได้ครบเลย อ๋อ นี่เป็นไม้ธรรมดา เราต้องเอาแบบแหลมๆ แบบแหลมๆก็มี จ้า อ่ะ เดี๋ยวขอเลือกของก่อนนะครับ มันหลายอย่าง